เขาเรียกอะไรนะคะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะ โอ้โห อร่อยมากเลย ไอ้ยา น้ำลายสอเลยนะคะเนี่ย
แต่ว่ามันไม่เต้นแล้ว
มันไม่เต้นแล้วพ่อค้าบอก มันสงบแล้ว แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม แม่ค้าบอกใหม่ค่ะ กุ้งอะไรนะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้นนะคะ นี่มันต้องถ่ายแบบนี้ ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขายดีมากแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ ทุกคนน้ำลายสอเลยใช่ไหม